สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่หาอยู่หากินครับหากินข้าวนำกันนะครับพี่น้อง <laughs> กินข้าวเที่ยงพอดีครับ กินข้าวสวย นี่ครับพามาอ่างคือเก่าครับ สิพาเลาะเบิ่งไปเรื่อยครับพี่น้องมื้อนี้ก็มากับ ชิ้นใหม่ครับ อาวุธชิ้นใหม่คู่กาย คาโบรอยัล S7 ครับ ผมซื้อมาจากร้าน สั่งจากเพจ SIGNAL SPORT นะครับ ท่านใดสนใจก็ลอง มาติดต่อเบิ้งนะครับเดี๋ยว จะได้เบิ้งรีวิวกันเรื่อยๆครับการใช้งานเป็นแบบใดอย่างใดนะครับเดี๋ยวผมจะเฮ็ดให้เบิ้งนะครับพี่น้อง ลองใช้งานเบิ้ง นี่ก็นั่ง เบิ้งหมายพร้อมกินข้าวพร้อมครับ รอติดตามครับพี่น้อง ปลาเต็มเลยพี่น้อง ปลาเต็มนะครับทั้งปลานิลปลาดู ปลานิล4-5ตัวครับ ข้ามหัว เหมือนจะโดนพี่น้อง น่าจะโดนเอาโดนโดนโดน โดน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  กระสูบไส้สวยครับ กระสูบใส่สวยพี่น้อง พอได้ลาบ รุ่นนี้บ่มีหลุดครับ เหยียบทะลุ จังหวะ สวยครับพี่น้อง ตามกันแต้มต่อไปครับ ใส่10บวก เมื่อกี้บ่รู้ว่าในกล้องเห็นบ่นะครับชะโดใส่10บวกพี่น้อง10กิโลบวกเลยครับใส่นี่บักใหญ่เลย บ่รู้ว่าในกล้องเห็นบ่นะครับ เดี๋ยวค่อยกลับไปเปิดเบิ่ง <laughs> เดี๋ยวย้อนกลับเบิ่งพี่น้อง นั่งจอบอยู่อีกฟากนึงครับถ้าไปอีกฟากนึงก็ยิงบ่ได้เหมือนกัน เฮ้ยกอไผ่บังฝั่งพุ่นครับ เดี๋ยวผมลองจอบเบิ่งก่อนครับ โอ้ มันเอา ติดอะไร มิดเลยครับพี่น้อง นี่ก็ได้ ปลาสุดกระสูบแต้มเดียวครับ ชะโดกับ <laughs> มาจอบอยู่พี่น้องยังไม่ได้ครับ เดี๋ยวสิมาจอบเอาซุมื้อนี่ เมื่อใดว่างก็มา มันลอยอยู่นี่ละว่าไปใส่แล้ว ลอยอยู่ในพุ่มนี่แหละพี่น้อง ย้อนแสงบ่ เห็นไหม ลอยอยู่ในพุ่มนะครับ เมื่อใดว่างเดี๋ยวเรามา ซุ่มเอาไหมครับพี่น้องสิไปซุ่มอยู่ในกอไผ่พุ่นละ เฮ็ด ทางดักทางไว้ดีก่อน ติดตามกันครับพี่น้อง EP ต่อไปครับ ชะโดครับ <laughs> ไปตามครับพี่น้องไปตามหาอยู่หากินน้ำครับสวัสดีครับ